อย่าพูดคำหยาบนะเวลาอัดคลิปนะ ดี โอ้ยยินใจเย็น มันอยู่กัน ตีนี่ตีตัวเอง เดี๋ยวทำกินนะ
อ่ะแต่ม่วงเว้ย มาเข้าบ้านนี่จ๋อ ฮะ
ซ้อมอยู่ซ้อมอยู่
มาซ่อนอยู่ในบ้านนี่
ไม่ได้หรอก
นั่งไข่ย่อยเลย มะม่วง อร่อยไหมมะม่วง ทุเรียนมีสุกเว้ย
แต่ว่าไม่กิน
มากินมากินนะ
กินอยู่ กอดไว้เลยวาง ต้องใช้
เอา
เลือกเอา
ทีละลูก
หวาน
ไม่ต้องดมก่อน
ตัวนี้
ไอ้ลูกไม่ต้องแปลมาเยอะแล้ว กินไม่หมด กินแค่พอ จ๋อมาเข้าบ้าน จ๋อมาเข้าบ้านแล้วอ้าว
มาทุกลูกเหมือนกันเขาส่งให้ก็
แม่มันกัดทิ้งอ่ะ ร่วงหมด
ลูกแม่แม่เราจะแมวนี่ มันจะถูกใจ
มีกินอยู่แต่ว่าเปรี้ยวๆหวาน
ใช่ กินพวกเจ้าสมุนไพรมันกินดี
หวานมากไปไม่อร่อย
น้ำดอกไม้มัน อร่อยใหญ่เลยเว้ย นั่งกินกับบ้านตัวเอง
ซ้อมอยู่ซ้อมกิน
ซ้อมอยู่ซ้อมกินในบ้าน ยังไม่เสร็จเลย แซ่บจ้าแซ่บ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม เอ๊ะ เอ๊ะ เอาเนี่ย ฮะ เนี่ย
จ๋อนั่งบนอะไรวะเมื่อกี้เนี่ยวะ